เทคนิควางแผนก่อนไปทำงานญี่ปุ่น ประหยัดทั้งเงินและเวลาค่ะ มีทั้งหมด สาม เทคนิคค่ะ แต่ละเทคนิคก็จะแตกต่างกันไปเหมาะสมในแต่ละท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเทคนิคแรกกันก่อนเลยค่ะ ไปให้ถูกช่วงเวลาประหยัดเป็นแสนเลยค่ะ สำหรับคนที่ไปครั้งแรกเนี่ยไปแบบวีซ่านักเรียนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอนาคตถ้าเรียนจบแล้วสามารถเปลี่ยนไปเป็นวีซ่าทำงานได้ แบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะทำงานในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเราจะสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นที่ในระดับที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้ และอนาคตถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำงานในบริษัทใหญ่ๆ และอยากจะเปลี่ยนมาเป็นบริษัทใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถอาศัยอยู่ญี่ปุ่นได้เป็นระยะยาวได้เลยนะคะ ขึ้นกับสัญญาจ้างของแต่ละบริษัทที่เราทำงานค่ะ วิธีการประหยัดก็คือปกติแล้วของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนในเดือนเมษายนนะคะ และจบปีการศึกษาคือเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราไปนะคะ จะสามารถใช้วีซ่าได้สองปีนะคะ แต่เทคนิคถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่อยากที่จะจ่ายค่าเทอมเยอะถึงสองปีนะคะ ให้สมัครเรียนในเดือนตุลาคมค่ะ เราก็จะได้วีซ่าหนึ่งปีกับหกเดือนค่ะ เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งการดำรงชีวิตในญี่ปุ่นและค่าเทอมไปอีกตั้งหกเดือนเลยนะคะ รวมๆเลยก็เป็นเกือบแสนเลยค่ะ และถ้าใครจะไปเนี่ยมันจะมีการเตรียมตัวหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวและเตรียมเอกสารเยอะเลยนะคะ ใครอยากทราบเทคนิคก็ลองติดตามช่องของแอนพยาบาลไทยไคโงะญี่ปุ่นกันนะคะ ครั้งต่อไปเรามาดูเทคนิคที่สองกันค่ะ